สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับคลิปเฉลยข้อสอบท้องถิ่นปี หกสี่ เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะให้ทุกคนได้เรียนรู้และเก็บเป็นประสบการณ์ครับว่าจริงๆแล้ว จะว่าข้อสอบท้องถิ่นออกเกินเนื้อหาจริงๆก็จะพูดแบบนั้นสักทีเดียวก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับต้องบอกว่ามันก็อยู่ในกรอบนั่นแหละแต่ว่านักเรียนไม่ได้อ่านไม่ได้เตรียมตัวไปโอเคนะเดี๋ยวมาดูครูเฉลย ข้อสอบแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าอะไรที่ผ่านไปแล้วนักเรียนไม่ต้องซีเรียสครับเรามุ่งหน้าชีวิตของเราต่อเนาะยังมีการสอบกพยังมีการสอบกทมให้เราได้ลุ้นอีกโอเคนะดังนั้นชีวิตต้องเดินหน้าส่วนท้องถิ่นก็ไว้รอลุ้นผลแล้วกันเนาะส่วนสิ่งที่ครูเฉลยนักเรียนก็เก็บเอาเป็นเป็นความรู้เก็บไว้เป็นประสบการณ์เนาะเผื่อวันข้างหน้าเราจะทำได้ดีขึ้นและดีขึ้นโอเคนะครับเดี๋ยวมาตั้งใจดูกันรับรองสนุกครับ มาในวันนี้ครูเลือกข้อสอบคณิตศาสตร์ครับสอบปีล่าสุดนี่แหละครับหกสี่ สิบสองธันวาหกสี่ครูเลือก เอาเฉลยตรรกศาสตร์มาก่อนแล้วกันเนาะ คณิตศาสตร์ในส่วนของตรรกศาสตร์หลายๆคนบอกไม่เจอต้องบอกว่า ข้อสอบแต่ละคนแต่ละชุดมันไม่เหมือนกันนักเรียนนักเรียนต้องยอมรับสิ่งนี้นี่คือความจริงถูกไหมครับตรรกศาสตร์ปีนี้เขาตบเอาไปออกในระดับ ปฏิบัติงาน ก็คือชุดของข้อสอบในระดับปฏิบัติงานก็คือต่ำกว่าป.ตรีครับทุกคนจะเจอ โอเคนะ แต่ตอนเราติวใครจะไปรู้ว่ามันจะออกระดับไหน หน้าที่ครูไม่ได้มีหน้าที่บอกว่าจะออกระดับไหนเพราะไม่มีใครทราบครูไม่ใช่กรรมการนอกเรียนแต่หน้าที่ครูคือสอนทุกอย่างที่เป็นไปได้หากมันออกข้อสอบนักเรียนลูกศิษย์ของครูจะได้ประโยชน์นั่นคือสิ่งที่อยู่ในใจครูโอเคนะครับครูต้องการสอนทุกเรื่องเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อให้ทุกคนสอบได้ใครเจอเรื่องไหนครูไม่รู้แต่ถ้าเจอนักเรียนจะทำได้โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าปีนี้ข้อสอบท้องถิ่นออกอะไรบ้าง เอาเป็นว่าหลายๆคนบอกครูทำไมผมไม่เจอต้องบอกว่ามันออกในระดับปฏิบัติงานครับก็คือต่ำกว่าป.ตรีซึ่งครูก็ไม่รู้หรอกว่าออกระดับไหนแต่นักเรียนก็แจ้งครูมาก็เก็บไว้เป็นประสบการณ์โอเคไหมครับแต่ปีอื่นๆมันอาจจะออกในระดับอื่นก็ได้ไงมันแล้วแต่แล้วแต่เขาจะออกแต่ปีนี้อยู่ในระดับปฏิบัติงานโอเคนะครับก็คือใครสอบสายปฏิบัติงานก็คือลดวุฒิไปสอบหรือไปสอบวุฒิที่เป็นปวชปวสจะเจอ โอเคนะเคลียร์เนาะ อ่ะก่อนอื่นครูจะพยายามเฉลยข้อสอบท้องถิ่นเรื่อยๆเพื่อให้นักเรียนได้ซึมซับเนาะ ใครยังไม่เคยเรียนกับครูสามารถเข้าไปดูได้นะครับพิมพ์ในช่อง YouTube ว่าอาจารย์ศักดิ์ชัยเกิดพิทักษ์เนาะ จากนั้นแนะนำครับกดตรง playlist ครับ กดเนาะกดตรงนี้นักเรียนก็จะเจอหมวดหมู่ที่ครูแบ่ง หมวดหมู่ หมวดหมู่เนาะ นักเรียนจะติวอะไรก็มีหมดโอเคนะครับจะติวท้องถิ่นอยู่ตรงไหนครับท้องถิ่นอยู่ประมาณนี้นักเรียนก็หาที่มันเขียนว่าติวสอบท้องถิ่นนะครับ ก็จะเป็น playlist ที่ครูตั้งไว้เข้าไปก็จะมีคลิปติวโอเคนะคลิปเฉลยครูจะใส่ไว้ในนี้แหละ เคลียร์ทุกอย่างแล้วเนาะ นอกจากนั้นครับแนะนำนักเรียนกด subscribe ให้ครูครับ subscribe ในภาษาอังกฤษถ้านักเรียนใช้เวอร์ชันภาษาอังกฤษ กดติดตามถ้าเป็นภาษาไทยครับถ้านักเรียนใช้เวอร์ชันภาษาไทย นักเรียนจะได้ไม่พลาดเวลาครูอัปเดตคลิปใหม่คลิปนั้นจะถูกส่งไปเตือนนักเรียนนักเรียนก็ดูว่าคลิปนั้นเป็นประโยชน์ต่อเราหรือไม่ถ้าเป็นก็ดูถ้าไม่เป็นไม่ดูก็ไม่ว่ากันแต่อย่างน้อยนักเรียนจะได้รับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการอัปเดตของครูโอเคนะครับ เคลียร์ทุกอย่างแล้วเนาะอีกช่องทางหนึ่งที่ครูแนะนำให้กดคือลองทดสอบนักเรียนกด ลองกด Community ดูครับ Community คือลักษณะของที่ครูทำให้เป็นสารบัญครับ สารบัญครูแปะเนื้อหาไว้แปะลิงก์ไว้ลองไปดูครับก็จะมีประโยชน์ต่อการสอบของเรียนแน่นอนโอเคนะเคลียร์หน้าจอนี้ทุกอย่างนะครับหวังว่าทุกคนคงติวครูจนคุ้นเคย จนรู้วิธีการใช้ฟีเจอร์เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวเองเนาะเคลียร์นะครับต่อไป อ่ะ ครูกดหน้าเกิน ขอโทษครับอ่ะกลับมาหน้านี้ก่อน อ่ะสำหรับใครอยากเก็บข้อมูลไว้อยากได้ชีตชุดนี้ดูใต้คอมเมนต์นะครูแปะไว้ให้โอเคนะครับโหลดชีตโหลดชีตชุดนี้ไปใช้ได้ครับ บันทึกไว้เป็นความทรงจำบันทึกไว้เป็นข้อมูลจะได้เตรียมตัวถูกประเด็น ครูสรุปมาให้หมดแล้วนะครับ จะได้เตรียมตัวถูกประเด็นเดี๋ยวครูจะเอาข้อสอบมาให้ดูทั้งหมดด้วยเท่าที่มีครูมีอยู่ในมือแล้วแต่ครูทำหลายอย่างเนาะครูห่วงนักเรียนกทมกพครูพยายาม ทำทุกอย่างเท่าที่ดีที่สุดที่ครูทำได้ดังนั้นข้อสอบท้องถิ่นมันสอบไปแล้วไงจบไปแล้วครูทยอยแล้วกันเนาะไม่ได้เร่งอะไรเอาเป็นว่าติดตามเรื่อยๆบันทึกไว้เป็นข้อมูลครับต่อไปจะได้เตรียมตัวถูกประเด็นมาดูกันว่าคณิตศาสตร์ท้องถิ่นปีหกสี่ สิบสองธันวาคมหกสี่เนี้ยมันออกอะไรบ้าง ครูใช้เรียกเหตุการณ์นี้ว่าเก้าบวกหนึ่งแล้วกัน ทำไมครูเรียกเก้าบวกหนึ่ง เก้าเนี่ยคือครูบอกนักเรียนไว้แล้วว่ามันจะออกครูเดี๋ยวมาดูคลิปครับหลักฐานชัดเจนตรงเป๊ะครูบอกไว้แล้วว่ามันจะออกแบบนี้ครับ เก้าเนี่ยออกแน่ๆครูบอกไปแล้วถ้านักเรียนไปติวมันได้อยู่แล้วล่ะนักเรียนจะเสียดายเลยถูกไหมครับครูก็สอนไปแล้วเนาะ หนึ่ง หนึ่งคือปีก่อนๆไม่ออกแต่ปีนี้มันออกครับเนี่ยก็คือเงื่อนไขสัญลักษณ์ แต่ถ้านักเรียนติวกับครูถูกไหมครับในกพ ก็ทำได้อยู่แล้วไงใครเตรียมกพเงื่อนไขสัญลักษณ์ของท้องถิ่นง่ายมากนะง่ายกว่ากพเยอะไม่ได้ใช้การเชื่อมเลยใช้มองด้วยตาเดี๋ยวครูจะมาเฉลยให้ดูด้วยโอเคนะครับเงื่อนไขสัญลักษณ์ครูเลยเรียกว่าเก้าบวกหนึ่งย้อนไปนิดนึง ติวตรงไหนอะครูกพ กพครูติวไว้แล้วใน playlist นี้เห็นไหมเนี่ยครับสีแดงๆเนี้ยคือคณิตศาสตร์ อันนี้คือกระดานชมพูเอาไว้ติวปรับพื้นฐานได้เหมือนกัน เนี่ยครับใครไปติวกับครู ติวติวกพอยู่แล้วก็จะได้ท้องถิ่นไปด้วยเพราะคณิตคือเก้าบวกหนึ่ง มาดูว่าเก้าบวกหนึ่งครูพูดจริงไหมมาดูกันเนี่ยครับ คลิปนี้ถูกปล่อยไว้ตั้งแต่เจ็ดกรกฎาคมสองพันยี่สิบเอ็ดก่อนสอบนานมากเพราะว่าสอบเดือนธันวาหกสี่ อันนี้ครูอัดเจ็ดกรกฎาคมหกสี่หลายเดือนก่อนสอบเห็นไหมครับเห็นไหมครูเขียนอันนี้เก้าบวกหนึ่ง และครูเขียนได้ว่า อันนี้อ่านจากกพอันนี้อ่านจากกพมีอะไรบ้างตารางออกไหมล่ะออกเงื่อนไขภาษาออกไหมออกอุปมาอุปไมยที่ครูรวมอยู่ในคณิตเพราะมันเป็นวิชาทั่วไปแล้วกันเนาะอุปมาอุปไมยออกอนุกรมออกไหมล่ะออก ขาสัตว์หัวสัตว์ออกไหมออกร้อยละจำได้ไหมล่ะร้อยละร้อยละก็ออกถูกไหมครับ เดี๋ยวครูมาเฉลยให้ดูด้วย พื้นที่ออกไหมล่ะจำได้ไหมพื้นที่สามเหลี่ยม ระยะทางออกไหมเป็นเมตรเป็นกิโลเมตรอะไรนั่นน่ะนิ้วอะไรเนี่ยเดี๋ยวครูมาเฉลยให้ดูก็ออกสรุปคือ ที่ครูบอกนักเรียนนะครับเน้นๆเนี่ยออกครับ ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย ครูทำไมบางฉบับไม่ออก ปีนี้ ท้องถิ่นใช้หลักการกระจายครับ ข้อสอบไม่ตรงกัน กระจายไปครูพูดง่ายๆคือ ทั้งทุกระดับครับทั้งระดับปฏิบัติการ ปฏิบัติการ และระดับปฏิบัติงาน ถ้าเอาสองระดับมาบวกกันจะได้ตรงนี้ครับ เราเรียกว่าเก้าบวกหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งคือเก้าที่ครูบอกเนี่ยครับออกหมดแล้วหนึ่งก็คือเงื่อนไขสัญลักษณ์ จำไว้ครับเงื่อนไขสัญลักษณ์เพิ่มขึ้นมา ซึ่งทั้งหมดมันก็อยู่ในกพอยู่แล้วถูกหรือไม่ครูจิ้มไว้ชัดเจนนะคลิปนี้ถ้าใครเคยฟังเคยฟังอยู่แล้วเก้าเนี้ยออกหมดเลยขึ้นว่าใครจะไปเจอในระดับอะไรทั้งระดับปฏิบัติการและระดับปฏิบัติงานครูบอกแล้วไงครูไม่ได้เก่งข้อสอบครูไม่ได้เก่งอะไรข้อมูลพวกนี้เด็กนักเรียนที่เคยสอบในปีก่อนปีหกสองเขาบอกครูมาแล้วครูเอามา list ครับนี่คือสถิติที่เคยออก อันนี้คือสิ่งที่ออกในปีหกสองครับเก้าหัวข้อนี้ แต่ขึ้นอยู่กับว่าระดับไหนเจออะไรใช่ไหมครับระดับปฏิบัติการเจอแบบนี้ระดับปฏิบัติงานเจอแบบนี้ทุกคนรู้จักปฏิบัติการใช่ไหมปฏิบัติการคือปตรีปฏิบัติงานคือต่ำกว่าปตรี บางคนเจออันนี้บางคนเจออันนั้นแต่ถ้าขยำขยำรวมกันอ่ะมันอยู่ในเก้าหัวข้อนี้เลยปีหกสองอะครับแล้วพอปีหกสี่อ่ะมันเพิ่มมาเก้าบวกหนึ่งเพิ่มเงื่อนไขสัญลักษณ์มาพร้อมกับเก้าหัวข้อนี้พูดง่ายๆคือปีหกสี่เนี่ยออกสิบหัวข้อ สิบหัวข้อ ขึ้นกับว่าใครจะเจออะไร ครูพูดงี้ชัดเจนนะครับ สรุปง่ายๆคือนักเรียนไม่รู้หรอกว่าจะออกอะไรดังนั้นเตรียมให้ครบครับอ่ะสมมติปีปีหกหกก็เตรียมสิบหัวข้อนี้ หนึ่งถึงเก้าเพิ่มเงื่อนไขสัญลักษณ์เป็นสิบถูกไหมสิบหัวข้อเพราะว่าปีหกสี่แง้มมาแล้วว่าสิบหัวข้อทันไหมครับส่วนการออกออกกระจายเราไม่รู้ว่าออกอะไรแต่ถ้าเราติวครบมันก็ทำได้ อย่างตรรกศาสตร์หลายๆคนบ่นไม่ออกออกสิครับปีนี้ก็ออก ออกในปวชปวสไง ครูเคลียร์ทุกอย่างนะ ดังนั้นคลิปที่ครูออกมาออกให้นักเรียนเนี่ยครับครูระบุชัดเจนเลยนะว่าออกเรื่องอะไรและไม่ผิดหวังเลยนะถ้านักเรียนไปติวตามนี้ติวกพอยู่แล้วเนี่ยทำได้อยู่แล้วนะได้เยอะด้วยเนี่ยครูไม่ได้โกหกครับลูกศิษย์หลายๆคนของครูก็ทำได้ครับ นักเรียนอาจจะพลาดไปบ้างคือนักเรียนไม่ได้ติวเต็มที่ก็ไม่เป็นไรครับแต่จำไว้ครูบอกอะไรเชื่อครูได้เก้าบวกหนึ่ง เดี๋ยวครูจะเอาข้อสอบท้องถิ่นทุกอันมาให้ดูเลยครับว่าเก้าบวกหนึ่งมันมีอยู่จริงเดี๋ยววันนี้เริ่มจากตรรกศาสตร์ก่อนเลย ครูสอนหมายเลขห้าก่อนเลยอ่ะ confirm คำตอบหมายเลขห้าเดี๋ยวครูจะเอาสิบ หัวข้อนี้มาให้ดูว่าออกจริง ครูพูดไม่เคยผิดครับเก้าหัวข้อออกสิบหัวข้อตารางเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วทุกคนเจออยู่แล้วออกถูกไหมเดี๋ยวครูจะมาไล่ให้หมดเลย แต่บางอย่างเนื้อหามันไม่มีเช่นตารางใช่ไหมไม่มีใครจำออกมาได้ก็อาจจะเฉลยไม่ได้ใช่ไหมแต่หัวข้ออื่นครูจะพยายามเฉลย เห็นไหม ดังนั้นเตรียมไปครับ ก็เตรียมจากกพไปเนี่ยครับ ก็ได้แล้ว เพราะว่าอนุกรม อนุกรมในท้องถิ่นง่ายกว่ากพครับ ยกกำลังสองก็ได้คำตอบแล้ว เดี๋ยวครูมาเฉลยให้ดูครับ แต่ประเด็นคืองี้ ครูไม่ได้บอกว่าสอบจริงมันง่ายนะ สอบจริงมันกดดันกว่า มันเกิดความยาก ครูเข้าใจที่นักเรียนพูดครับ ครูก็ย้ำสิ่งนั้นมาตลอดเนาะ แต่นักเรียนต้องเข้าใจว่ามันออกแบบนี้สิบหัวข้อ มันขึ้นอยู่กับว่าใครไปเจอเรื่องอะไร มันออกแบบกระจาย โอเคนะครับ เดี๋ยวครูจะ confirm ให้เรื่อยๆครับว่าเจอจริงหรือไม่ วันนี้มา confirm ตรรกศาสตร์ก่อน ปีหกสี่ตรรกศาสตร์ครับ บันทึกไว้ในความทรงจำ ตรรกศาสตร์ออกในระดับต่ำกว่าปอตรีหรือเราเรียกระดับปฏิบัติงาน ใครสอบในสายปฏิบัติงานคือต่ำกว่าปอตรีปีนี้เจอ โอเคไหมครับ มีนักเรียนเอามาให้ครูดูสองข้ออ่ะสองข้อ แล้วไม่ยากเลยออกแบบตรงไปตรงมาด้วย ออกซื่อๆด้วย โอเคไหมครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เพราะเขาใจดีไง เราจะด่าคณะกรรมการอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องชมด้วย ข้อที่เขายากเออบางข้อก็ยาก แต่ส่วนใหญ่เขาก็ออกให้เราทำได้นะครับ สรุปเนาะ ใครจะมาบ่นว่าออกตรรกศาสตร์ไม่ออกพูดอย่างนั้นนักเรียนก็เป็นการปรักปรำครูจนเกินไป โอเคไหมครับ ใครปรักปรำครูขอโทษครูด้วยนะครับนักเรียนบาปกรรมโอเคไหมครับ ครูตั้งใจสอนนักเรียนนะครับ ครูให้ความรู้นักเรียนเนาะ ใครที่ด่าครูครูก็บอกได้เลยว่าเออนักเรียนอาจจะคิดผิดหรือเปล่าครับ ครูไม่สามารถบอกได้เนาะนักเรียนว่าออกระดับไหนใช่ไหมครับ แต่ครูติวให้ทุกคนว่าลูกศิษย์ของครูถ้าเจอก็จะทำได้ โอเคนะ สรุปคือในรอบนี้ออกต่ำกว่าปอตรีระดับปฏิบัติงาน ใครสอบในชุดปฏิบัติงานก็จะเจอทั้งนั้นแหละข้อสอบสองข้อนี้ มาดูกัน นายขาวหรือนายดำเห็นปะใช้ความว่าหรือ ถ้านักเรียนจำได้ครับ ใช้คำว่าหรือคือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งจำได้ไหมจะเลือกตรวจ เอ ที เค หรือจะเอาใบวัคซีนไป อ่าจำได้อยู่ปะอย่างใดอย่างหนึ่งก็เข้าห้องสอบได้แล้วอะไรเงี้ย มุกซื่อๆครับเนี่ยท้องถิ่นใจดีมากเลยนะ คุ้นๆป่ะ ใช้คำว่าหรือเนี่ยเนี่ยไม่ต้องใส่สูตรใดๆ หรือคือเลือก เหมือนเหมือนใครสอบกพรอบนี้จำได้ป่ะกพเขียนไง คราวนี้กพเขียนชัดเจนเลยบอกว่าคุณให้คุณเลือกเลย คุณจะตรวจ เอ ที เค ไป หรือคุณจะเอาใบวัคซีนไป ขอแค่อย่างเดียวคุณเข้าห้องสอบได้กพล่าสุดเห็นป่ะ ที่จะสอบเนี่ยที่เรียนจะสอบปีหน้าเนี่ยครับมกราเนี่ยเห็นไหมครับ หรือแปลว่าเลือกโจทย์บอกว่าไง นายดำกับนายขาว เดี๋ยวนายดำครูใช้สีดำเลยเนาะเขาบอกว่านายดำหรือ นายดำเนี่ยนายดำหรือนายขาว นายขาวใช้สีอะไรดีอ่ะใช้สีน้ำเงินแล้วกันเนาะนายดำหรือนายขาวอ หัวแตก คือเราไม่รู้หรอกเนนดูครูนะหลักการครูวาดให้ดูขำๆสนุกๆเลย เราไม่รู้หรอกนายดำหรือนายขาวหัวแตกวาดสองกรณีนะ เราไม่รู้แต่เขาใช้คำว่าอหรือ หรือแปลว่าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งดูครับ มันแปลว่าครูระบายสีหัวแตกเนาะมันแปลว่า ระบายสีอย่างนี้แล้วกันนักเรียนจะได้เห็นภาพมันแปลว่าเออสมมุติถ้านายขาวหัวแตกนายดำจะรอดนั่นคือหรือคนใดคนหนึ่งเท่านั้นก็เหมือนจะเลือก เอ ที เค หรือจะเลือกวัคซีนอย่างใดอย่างหนึ่ง โอเคนะครับถ้าใช้คำว่าและคือทั้งสองครับโจทย์ใช้คำว่าหรือดำหรือขาวอ่าสมมติขาวแตกดำจะไม่แตกสมมติ ขาวไม่แตกดำจะแตก ครูวาดภาพนี้เห็นภาพปะ มันก็เกิดได้แค่กรณีที่หนึ่ง ถ้าขาวแตกดำจะไม่แตกใช่ปะแล้วกรณีที่สอง ถ้าดำแตกขาวจะไม่แตกหลักการก็มีแค่นี้แล้วโจทย์บอกว่าอะไรนายขาวหัวไม่แตก แสดงว่านายขาวหัวไม่แตกคือกรณีไหน ครูสอนง่ายๆปะวาดภาพไปเห็นเลยนายขาวหัวไม่แตกก็คือกรณีที่สองถ้าขาวหัวไม่แตกเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งคำตอบของข้อนี้คือนี่ไง ใช้สีอะไรกัน ก็แสดงว่าข้อนี้ต้องตอบว่าดำหัวแตกไง เพราะว่าเลือกคนใดคนหนึ่งไง ถ้าขาวหัวไม่แตกแสดงว่าเข้ากรณีสองเราต้องสรุปว่าดำหัวแตกนี่คือ answer ครับ ข้อนี้ไม่ได้คิดอะไรลึกซึ้งเลยนะนักเรียน นักเรียนไปคิดไปเองถูกไหมแค่หรือครับครูไม่ ครูไม่ได้สอนคำว่าหรือใน ถูกไหมครับครูไม่ได้สอนคำว่าหรือใน ในสูตรสี่สูตรเลยถูกไหมครับเพราะมันไม่มีไงมันเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ไปดูอีกหนึ่งข้อครับ ถ้าฝนตกจะไม่ไปวัดอันนี้ครูสอนนักเรียนเนาะและครูย้ำหลายๆคนด้วยถ้าใครเคยดูคลิปครูครูบอกว่า ท้องถิ่นไม่รู้เป็นไรชอบออกสูตรสี่ถูกไหมครับ ถ้าฝนตกจะไม่ไปวัด เหตุและผลเนาะ ถ้า ถ้าฝนตก เราจะไม่ไปวัดถ้า P แล้ว Q ใช่ไหมครับต่อไปวันนี้ Q มันคือไม่ไปใช่ป่ะเนี่ยดูนะ Q คือไม่ไป ต่อไปถ้าไปแสดงว่านิเศษของ Q ใช่หรือไม่ ก็คือ Q อ่ะเรากำหนด Q ว่าไม่ไปไง แต่โจทย์บอกว่าไปก็แสดงว่านิเศษของ Q ถูกปะสรุปว่าอะไรไปดูสูตรนิดนึงครูเคยสอนจำได้ใช่ไหมครับสูตรมีอยู่สี่สูตรถ้าเป็นสูตรนิเศษของ Q แสดงว่าสูตรนี้ สูตรที่สี่นิเศษของ Q ตอบนิเศษของ P ใช่ปะ ถ้านิเศษของ Q นักเรียนก็ตอบว่านิเศษของ P จะสรุปว่า สรุปว่าอะไรครับ ครูเขียนเลยเนาะเนี่ย ถ้า P แล้ว Q สั้นๆเลยนะ ถ้านิเศษของ Q ก็ตอบนิเศษของ P เรากำหนด P ว่าอะไรครับ เรากำหนด P ว่าฝนตก ถูกปะ นิเศษก็คือข้อนี้นักเรียนก็ตอบว่า ฝนไม่ตก ถูกไหม ใครเรียนกับครูมาอย่างดีมันก็ง่ายอยู่แล้ว กินคะแนนไปเต็มๆ answer ครับ ฝนไม่ตก เพราะว่าถ้าฝนตกเขาจะไม่ไปวัด เขาไปวัดแสดงว่านิเสธของ Q ตอบนิเสธของ P P คือฝนตก นิเสธ P ก็คือฝนไม่ตก นิเสธก็คือไม่ ตอบแล้วครับ เคลียร์ทุกอย่างไหม สรุปเนาะเนี่ยก่อนจบ เราไม่รู้หรอกว่ากรรมการจะออกเรื่องใด ชุดไหน เราไม่รู้เลย หน้าที่ของเราคือหน้าที่เดียวคือ เตรียมตัวอย่างไรให้ครอบคลุมมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ยิ่งครอบคลุมมากโอกาสได้คะแนน โอกาสผ่านก็มากยิ่งขึ้น จะกว้างเช่นใดไม่รู้แต่ถ้าเราเตรียมตัวไปดีโอกาสเราทำได้มีสูง โอเคนะครับ นี่คือครูเฉลยครับ ไว้ติดตามครูเฉลยคณิตหัวข้ออื่นๆเนาะ วันนี้ครูพยายามจะเคลียร์ทุกๆประเด็นให้นักเรียนเห็นภาพ สรุปนะ กลับไปนิดนึงครับ ตรรกศาสตร์ออกนะ สรุปออกไปในปวต่ำกว่าปตรีแล้วกันเนาะ ออกในปฏิบัติงานนะ มาแล้วนะหนึ่งในเก้า เรียกว่าหนึ่งในสิบแล้วกันเนาะ เคลียร์นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เรียนตาสว่าง หูตากว้างไกลมากขึ้นครับ ไว้เจอครูในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ